มาครับ วันนี้ผมมีกับแกล้มชั้นดี หอยแครง หอยแครงลวกครับ สดสด อร่อยครับ นี่หอยแครง แต่ถ้าเป็นหอยคางน่ะเหนื่อยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ไวน์ครับ ตัวนี้ผมหมักเองเป็นไวน์มะนาวนะครับ แต่งกลิ่นด้วยน้ำเฮลซ์บลูบอยหมักคู่กับน้ำมะนาวฮะ แล้วก็ใช้ยีสต์รอวินของแคนาดา เรียกว่าเป็น sparkling กันแล้วกันนะฮะมันออกรสหวานนิดนึง มีความซ่านิดนึงครับ ได้ครบเดือนพอดี มารีวิวให้เพื่อนๆดู ไวน์มะนาว sparkling เรียกว่า กลิ่นนี่มืออาชีพเลยนะครับ เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆหอยแครงลวก สุดยอด